รักกันเนาะ
อ๋อ
อ๋อตบเบาๆตบเบา
เราใส่ได้อีกกี่อัน
ๆกอดกอดกอด หันหน้าไปนู้นอ่ะโจ๊กอ่ะโจ๊กโจ๊กโจ๊ก
อ๋อ
กอด
เออน่ารักจังเลยอะลูก พิมพ์รักน้องนะคะเราเป็นพี่เราต้องรักน้องนะคะคนเก่งโอเค
เป็นพี่น้องกันรักกันนะ
เพราะเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยน้องจะเป็นคนดูแลหนูนะลูกเพราะน้องตัวใหญ่มาก
เบาๆลูกเบาๆระวังน้องตบกลับนะลูก
โอ้แล้วก็โซบ
ใช่
น้องตีนมองอามิกทำไมอย่างนั้นนะลูก น้องตีนมองเหมือนกำลังฟ้องว่าลูกลูกอากำลังตีหนู
เปล่ามองว่าว่าฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อน
ไอ้ หงายไปเลยเหรอเด็กหงายไปเลยเหรอ หงายเหรอ หงายเงือบป๋า เด็กเงือบเงือบเด็กเงือบเงือบ เงือบเงือบโอ้ ขอแม่หน่อยจี อืม น่ารักจังเลยน่ารักหนู
เฮ้ย
เฮ้ย เออนิ้วแหย่จมูกดูเข้าไปทางนิ้ว แหย่ไม่ได้ อุ้ย
พิมนี่คือท่าอะไรลูก
โฟเล็กล็อก
โอ้โห ล็อกคอเอฟเนี่ย เปร โอ้
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้โห
ใครชนะยกมือ ใครชนะยกมือ
หนูหรือพ่อหนู
หนู
หนู
หนูชนะ
หนูชนะเหรอหนูชนะเลยนะใครชนะยกมือ ใครชนะยกมือหนู เอาเรียกหมาไงลูกเรียกหมาเร็ว เรียกพี่หมาเร็ว เรียกพี่หมาเร็วอ่ะทำเสียงด้วย อ่ะทำเสียง ดีใจดีใจพี่หมามาไหนทำเสียงสิลูก ทำเสียงไงคะ แม่ พี่หมามาแล้ว พี่หมามาแล้ว อืม ทำไมไม่เรียกพ่อบ้างอะลูก พี่หมาเดินไปแล้วพี่หมาเดินไปแล้ว พี่หมาหันหลังให้อะลูก พี่หมาหันหลังให้อะเรียกพี่หมาไงคะ พี่หมา ทำไมเรียกหมาได้ก่อนพ่อล่ะลูก อู้อู้อู้ไปแล้ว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  เออพี่หมาไปกินน้ำ พี่หมาไปกินน้ำค่ะ มาหาพ่อเร็วมาหาพ่อเร็วมาหาพ่อเร็วโอ้ โอ้ยเก่งมากเลยอ่ะ มามาเก่งมากเลย กลับบ้านกันนะลูก กลับบ้านกันนะคะ โอเค ไปกลับบ้าน กลับบ้าน <laughs> กลับบ้าน โอเค เออบีบได้แล้วโอ้โอ้ โหทั้งไฟล่ะ